การประชุมวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การประเมินผลกระทบด้านสุขภาพ HIA Forum เป็นความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายสถาบันวิชาการ การประเมินผลกระทบด้านสุขภาพทั่วประเทศหรือ HIA Consortium ซึ่งเป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ของสถาบันการศึกษาหลายแห่งครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศร่วมกันจัดการประชุมระดับชาติครั้งนี้ขึ้นเพื่อเป็นโอกาสในการสนับสนุนการขับเคลื่อน หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพฉบับที่สามให้เกิดพลังผลักดัน ไปสู่การปฏิบัติ การดำเนินงานของหน่วยงานองค์กรและเครือข่ายต่างๆต่อไปในอนาคต ตลอดระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปีของการขับเคลื่อน HIA ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและทำให้ HIA เติบโตขึ้นในสังคมไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของสังคมในการประเมินหรือคาดการณ์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากทั้งนโยบายโครงการหรือกิจกรรม รวมทั้งสร้างทางเลือกในการลดผลกระทบทางลบหรือเพิ่มผลกระทบในทางบวกอันจะนำไปสู่การตัดสินใจ ที่เป็นผลดีต่อสุขภาวะของผู้คนและสังคมในระยะยาว ตามกรอบแนวคิดทุกนโยบายห่วงใยสุขภาพ